สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งวันนี้ก็สกู๊ปโกจิระกับข่าวสารเกี่ยวกับ Godzilla นะครับเรียกว่า โอ้โห เมื่อผมอัดวันอาทิตย์เมื่อวานเนี่ยวันเสาร์เนี่ยเรียกว่า เซอร์ไพรส์อย่างมากนะครับ เพราะจู่ๆเนี่ยทางโตโฮเนี่ยก็ได้ปล่อยตัวอย่างครบรอบ 70 ปีเมื่อปีที่แล้วจริงๆปีนี้มันปี 71 เนาะแต่ช่างเถอะเอาเป็นว่ามันคือ คลิป ที่เห็นว่าเอ้ย Godzilla นั้นเริ่มมาสู่ตลาดอาเซียนมากขึ้นหลังจากที่ Minus One เนี่ยมันก็ประเดิมไปหลายประเทศแหละ แต่มันยังไม่ใช่แถบเอเชียเนาะแต่คราวนี้คือเจาะจงที่อาเซียนเลยนะครับ และคลิปเนี่ยก็เรียกได้ว่าโอ้โห คือเราเห็นวิวธรรมชาติ ของแถบ Southeast Asia ที่มี Godzilla บุกมานะครับ ซึ่งผมก็ไม่ทำ reaction นะผมดูมาแล้วหลายรอบนะครับ ที่เจ๋งก็คืองาน CGI ทำออกมาดีมากเลยนะ เรียกว่าเกือบๆเท่ากับ Minus One เลยนะครับ แล้วเกิดไปดูข้อมูลของแฟนเพจ Godzilla Legend of King เนี่ย ก็เพิ่งรู้ว่า โอ้ ผู้ที่สร้าง CG Godzilla เวอร์ชันนี้เนี่ย มาจากสตูดิโอคนไทยเลยนะ IGLOO Studio เนี่ยรู้อ่านว่าอะไร Igloo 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 อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยเป็น partner กับโตโฮตอนนี้นะครับ ที่พัฒนา CGI Godzilla เวอร์ชันอาเซียนขึ้นมา ซึ่งถือว่าทำออกมาดีงามใช้ได้เลยนะ เราจะเห็น Godzilla เนี่ยไปโผล่ตามสถานที่สำคัญมากมายในอาเซียน และก็แน่นอนรวมถึงบ้านเราด้วยนะครับ เรียกว่าเป็น Godzilla น่าจะเป็นทางการครั้งที่ 2 มั้งที่มาบุกไทย แบบเป็นทางการนะ ครั้งแรกคืออันนี้ข้อมูลอาจจะไม่ได้เป๊ะนะนี่คือพูดสดนะครับ ครั้งแรกก็น่าจะเป็น MV ของ Cocktail เนาะที่เพิ่งออกเมื่อปีที่แล้วอ่ะใน Godzilla บุกไทยเป็นทางการครั้งแรก แต่ถ้าแบบไม่เป็นทางการก็คงเป็น Godzilla ปตทนะ แล้วเราก็เห็นเซอร์ไพรส์มากมายนะครับ โดยเฉพาะครีบหลังแล้วก็ Atomic Breath สีเขียวนะครับเรียกว่า unique มากๆ แน่นอนมันไม่ใช่ครั้งแรก Godzilla ปล่อย Atomic Breath สีเขียวนะครับ ตัวแรกที่ใช้ก็คือตัว Godzilla The Series ของไอ้ภาคต่อของก้อน1998อ่ะ เดี๋ยวพูดถึงรายละเอียดกันบ้างไอ้เรื่องสถานที่เนี่ยผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เนาะแต่เรื่อง Godzilla เนี่ยต้องพูดถึงเลยนะครับ อย่างแรกดีไซน์ก็จะเห็นว่า มันอิงมาจาก The Light แล้วก็ Minus One ดูเหมือนว่า Godzilla ของทากาชิยามาสกิเนี่ยจะกลายไปเหมือนก็อตเฮเซผสมกับมิเลโกจิเนาะอ่ะหมายความว่าไงก็อตเฮเซแล้วก็จะเห็นว่าตั้งแต่ไบโอโกจิไปจนถึง เดสึโกจิเนี่ยมันใช้แม่แบบเดิมแค่เปลี่ยนดีไซน์ไปนิดหน่อยอกใหญ่ขึ้นเปลี่ยนครีบหลังเปลี่ยนตำแหน่งแขนหน้ากว้างขึ้น อะไรแบบนั้นคือหน้าตาคงแบบเดิมเอาไว้ แต่ว่ามีเพิ่มรายละเอียดมากขึ้น และ 2 มิเลโกจิจากภาค Godzilla 2000 กับเมกะกิลัสที่เขาใช้ดีไซน์เดียวกันในหนัง 2 เรื่อง แต่มาคนละจักรวาลกัน นี่ก็เหมือนเอามาผสมกันไง มีดีไซน์ที่เปลี่ยนไปแบบเฮเซ และก็ไปโผล่ในสื่อหลายสื่อที่ไม่ได้เชื่อมโยงกันทั้งของสวนสนุก Godzilla The Light Godzilla Minus One และ ไอเนี้ย Godzilla อาเซียนนะครับ Godzilla บุกอาเซียน และเรามาดูความเปลี่ยนแปลงบ้าง อย่างแรกเห็นชัดเจนเลยคือครีบหลังนะครับ ครีบหลังเวอร์ชันนี้ unique มากๆ ครีบหลังมีขนาดใหญ่ น่าจะใหญ่ไซส์ไล่ๆกับ Minus One เลยนะ แต่ดีไซน์ครีบหลังอ่ะมีความถี่ละเอียดมากขึ้น และมีความชี้ไปข้างหลัง ผมคุยกับแบมอ่ะ แบมคาจูคิงดอม มันก็ใช่เนาะ ครีบหลังเนี่ยมีความเป็นเหมือนลายกระหนกหน่อยๆมันมีความเป็น Godzilla ลายไทยอ่ะ Southeast Asia นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริง ถ้าเกิดเขาได้แรงบันดาลใจมาจากลายกระหนกจริงเนี่ย โอ้โห แบบ Godzilla คนไทย ที่จริงผมเคยมีความฝันเล็กๆนะว่าอยากเห็น Godzilla ที่มีความเป็นไทยใส่เข้าไปเนาะ ถ้า Godzilla บุกมาไทยนะ ถ้าเกิดที่เป็นเรื่องจริงเนี่ย โอ้โห แบบความฝันเป็นจริงมากนะครับ และส่วนหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่สังเกตในตัวอย่าง เราจะเห็นว่าตรงไหล่ของ Godzilla มีหนามด้วยนะ ตอนผมดูอ่ะ เฮ้ย Godzilla มีเหมือนเกราะหนามที่ไหล่อ่ะ โคตรเท่อ่ะ หลังจากที่ God the Light กับ Minus One เนี่ย มันจะมีหนามบริเวณข้อศอก ซึ่งต่อมา God ของ Monsterverse เองก็จะมีเช่นกันใน Evolve เนาะ พอมีหนามเพิ่มเข้ามาเยอะใช่ไหมเวอร์ชันนี้มีเพิ่มเข้ามาที่ไหล่ด้วยนะครับ เจ๋งมาก แต่โครงหน้าอะไรเนี่ยยังคงคล้ายๆเดิมๆอยู่นะครับ ส่วนขนาดดูจากในสถานที่อ่ะก็น่าจะยังไซส์ 50 เมตรอยู่ละมั้ง แต่บางที่ ดูเหมือนไซส์จะไม่เท่ากันนะ เพราะอย่างบางที่อ่ะขนาดมันน่าจะเกิน100 เมตรอยู่นะครับ อย่างในพวกในป่าเนี่ยดูแล้วน่าจะ 50 เมตรได้ แต่สถานที่ที่เป็นเมืองเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันน่าจะ100 เมตรนะ อย่างไอช็อตที่ เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนี่ดูสดเลย ตอนที่ Godzilla โผล่มาในแลนด์มาร์คต่างๆนะครับไอประมงไม่ใช่ ในทุ่งนาก็ยังบอกสเกลไม่ได้ อ่ะเนี่ย ตรงที่เหมือนจะเป็นสะพานพระรามที่ไหนสักแห่งเนี่ย เราก็จะเห็นว่า Godzilla เนี่ยค่อนข้างสูงพอสมควร ผมไม่รู้ว่าน้ำนั้นมันลึกแค่ไหนนะครับ แต่ไอตัวตอหม้อไอตัวราวสะพานแขวนเนี่ยมันก็น่าสูงพอสมควรไง ทำให้ Godzilla เวอร์ชันนี้เนี่ยไม่น่าจะแค่ 50 เมตรเนี่ยอาจจะหลักแต่ไม่น่าจะเกิน100 เมตรด้วย น่าจะ 60 80 เมตรขึ้นนะมั้ง Godzilla คำรามในทุ่งนาแบบเขาเรียกนาขั้นบันไดนะครับ โอ้โห แบบการเห็น Godzilla ไปโผล่ในสถานที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันในประเทศไทยมันก็เป็นที่แอบฟินอยู่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ช็อตนี้ไม่แน่ใจว่ามาเลเซียหรือเปล่านะ เพราะเห็นตึกแฝดข้างหลังนึกถึงเปโตรนาสนะครับ คือผมจำตึกเปโตรนาสไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดที่เป็นมาเลเซียเนี่ย และดูตึกเปโตรนาสที่เป็นตึกที่สูง ถ้าเกิดเป็นตึกเปโตรนาสนะ ซึ่งน่าจะใช่ตึกเปโตรนาสมาเลเซียแหละ เปโตรนาสผมลองเช็คเลยกัน ผมเช็คสดเนี่ยแหละ <laughs> ไม่ได้เตรียมอะไรมาทั้งนั้น ความสูง 451.9 เมตร แม่เจ้าสู้ก็อดเอิร์ธอีก แต่แน่นอนมันตึกมันอยู่ไกลจาก background ไง แต่ว่ามาเลเซียมันก็เป็นเมืองพัฒนาแล้ว แน่นอนมันก็ไม่ตึกลาฟ้าเดลลอใช่ไหม ดูจากพื้นที่โดยรอบเนี่ย Godzilla เวอร์ชันที่โผล่ในมาเลเซียเนี่ยน่าจะเกิน100 เมตรแน่นอนนะครับ เรียกว่า Godzilla เวอร์ชันนี้มีความสูงไม่เท่ากัน แต่แหละนึกภาพแบบ Godzilla ไปโผล่ในเมืองใหญ่และตัวมาแค่ 50 เมตร มันก็อาจจะดูไม่สมศักดิ์ศรีเท่าไหร่เนาะ ไปอยู่ทุ่งนาก็ 50 เมตรพอ ไปอยู่ในเมืองอย่างมาเลเซียมันก็ต้องสัก100 เมตรขึ้นนะครับ ไอช็อตที่ นี่สิงคโปร์ก็ว่าไม่รู้เหมือนกันนะที่มีชิงช้าสวรรค์เนี่ยเราเห็นว่าตรงไหล่ Godzilla เนี่ยมีเกาะไหล่ชัดเจนมากแอบนึกถึงคุกะอัลติเมทที่แบบมันจะมีเกาะเยื้องไปข้างตรงไหล่นะครับเท่อะมันดูแบบ Godzilla มันดูมีความแบบมีเกราะมากขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนตอนปล่อยคลิปหลังเราก็จะเห็นว่ามันมีความคล้ายของ Monsterverse กับ Minus One ด้วย Minus One มันจะค่อยๆขึ้นมาช้าๆใช่ไหมแล้วก็จะเห็นว่าไอ้เวอร์ชันนี้เนี่ยคลิปหลังมันพุ่งขึ้นมาค่อนข้างเร็วอยู่มันแอบพุ่งอยู่เหมือนกันแต่มันพุ่งไม่เยอะเนี่ยไอ้คลิปหลังมันจะสั่นๆมันจะสั่นๆไปมาด้วยไงไอ้เวอร์ชันของ Minus One มันแค่ขึ้นมาแต่มันไม่ได้สั่นนี่คือสั่นด้วยและตอนมันอ้าปากเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตามันก็เรืองแสงสีเขียวนะครับแต่จะไม่เรืองแสงสว่างจ้าเหมือนกับ Monsterverse Monsterverse คือแบบ เวลาปล่อยจาก breath คือตามันจะสว่างจ้าเลยไงแต่นี่คือเหมือนแค่ตา ม่านตาของมันเนี่ย เรืองแสงขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่สีเขียวมันก็ unique มากอ่ะคือเราไม่เคยเห็น Godzilla สีเขียว ในเวอร์ชัน live action มาก่อนไงเคยเห็นแต่การ์ตูนนะครับอ่ะอันนี้ส่วนดีไซน์เนาะคราวนี้ก็เป็นส่วนที่ผมสงสัยนะครับว่าแล้วเขามาโปรโมทอะไรกันใน Southeast Asia คือดูจากดีไซน์ Godzilla unique เนี่ยผมเดาว่า1ของเล่นมาแน่นอน Godzilla เวอร์ชันนี้ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันปกติเวอร์ชันปล่อยตึกเลสสีเขียวนะครับมันต้องมีมาขายแน่นอน แล้วอะไรอีก คือแบบการที่จู่จะมีตัวอย่างแบบ live action มาเนี่ยรู้แหละมาเพื่อโปรโมทเนาะ แต่ผมเชื่อว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้นน่ะคือ ขายอะไรอย่าบอกว่าจะมีหนัง spin-off ที่อาจจะให้แบบ ก็อย่างที่บอกคือโตโฮเขาพยายามจะ ขยายฐานผู้ชมไปยังทั่วโลกใช่ไหมไม่แน่เขาอาจจะใจดีปล่อยให้เปิดลิขสิทธิ์เนี่ยราคาถูกหน่อยให้ประเทศใน Southeast Asia ไปทำ Godzilla ของตัวเองก็ได้นี่มโนเลยนะครับ มาแบบเอ้ยให้คนไทยไปลองทำหนัง Godzilla ดูก็ ไม่ต้องไปไกลมากคนทำสัปเหร่อที่เขาก็กำกับไอ้ Godzilla เวอร์ชัน MV Cocktail ไปอ่ะให้มาทำ Godzilla เวอร์ชันนี้ดูนะครับ ไม่แน่ไงคือแบบโอ้ Godzilla บุกไทยแล้วดีไซน์นี้หรือไม่ก็ดัดแปลงไปอีกอะไรอย่างนั้น แต่คือผมก็นึกไม่ออกว่าแบบ ที่เขาจะโปรโมทเนี่ยเขาจะโปรโมทอะไรในตอนนี้อะนะ นอกจากของเล่นเกมหรืออะไรก็ตามเนี่ย แถมยิ่งมีบริษัท CG ไทยมาเอี่ยวด้วยเนี่ยคือมันมีความเป็นไปได้ไงที่เอ้ยเขาอาจจะแบบทำภาคแยก Godzilla ในเวอร์ชันคนไทยก็ได้ ประมาณว่าให้แบบทั่วทั้งโลกแต่ประเทศใหญ่ๆอ่ะมีจักรวาล Godzilla ทำในประเทศตัวเองอะไรแบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่นะ เราได้เห็นแต่ละประเทศเนี่ยเล่า Godzilla ในมุมมองตัวเองมากขึ้นไง แน่นอนว่าถ้าเกิด Godzilla ทำเป็นหนังไทยเนี่ยก็ขอให้ ทีม CG ช่วงหลังอ่ะหนังไทยก็เริ่มออกมาดีมากขึ้นแล้วของเดียวคือบทนะครับ ก็ว่าถ้าออกมาดีนะครับหรือไม่ก็หักมุมเลยเอาพจน์อานนท์กำกับ <laughs> Godzilla ไม่มีบท Godzilla ไม่มีบทแบบ screenplay แน่นอน เอาเป็นว่านี่ก็เป็นความรู้สึกคร่าวเกี่ยวกับตัวอย่างเนาะเรียกว่าดีไซน์เนี่ยผมค่อนข้างชอบเลยนะมันมีความเป็นเกราะเสริมเกราะมากขึ้นมันดูกาวมากขึ้นนะง่ายๆและคลิปหลังเนี่ยดูมีความเป็นไทยมานิดหน่อย ก็เราดูต่อไปว่า Godzilla อาเซียนเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนนะครับ คือไม่รู้จะผมแค่เขาเล่นเฉยหรือเปล่านะ ก็ประมาณเนาะแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ลืมเลยอย่างสดๆนี่คือแบบอัดสดๆไม่มีการเขียนสคริปต์นะครับ เสียงคำรามเรียกว่าโคตรดีใจมากๆนะครับที่ในที่สุด Godzilla เรวะของเราญี่ปุ่นเนี่ยได้มีการเปลี่ยนเสียงคำรามสักทีนะครับหลังจากที่ผมมักจะบ่นตลอดตั้งแต่ Godzilla Singular Point เลยว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนเสียงคำรามสักทีไอชิน Godzilla มัน nostalgia ได้มาครั้งแรกเนาะ God Earth เนี่ยเสียงคำรามมันก็มีเสียงใหม่มาบ้างแต่มันไม่เป็นใช้เสียงคำรามอ่ะมันใช้เป็นเหมือนเสียงแบบ เสียงครางของสัตว์อะเสียงคำราม Godzilla แบบอะไรอย่างนั้นน่ะแต่พอคำรามจริงอ่ะเขาก็เอาเสียงคำรามของ Millennium อ่ะปรับให้มันดูแบบ Dolby อลังการงานสร้างเสียงดูแบบกระหึ่มมากขึ้นส่วน Singular Point เอามาผสมกันเลยนะครับในบางฉากเนี่ยร่าง Amphibia เป็นเสียงวารานพอเป็น Terrestris หรือร่าง SP เนี่ย Ultima เขาก็เอาเสียงมาผสมกันอย่างอะไรอ่ะเสียงต้นเป็นเสียงของ Millennium แล้วก็จบด้วยเสียงของเฮเซนะมาซ้อนกันอะไรแบบนั้น และพอมา Minus One เนี่ยเขาก็เอาเสียงของ Original นำมาทำให้มันดู Dolby กระหึ่มมากขึ้นมันก็ดีแหละมันเข้ากับ Minus One อยู่แต่แบบนึกออกไหมเสียงคำรามอ่ะแบบยุคใหม่แล้วอ่ะ เอามาใหม่บ้างดิ ยุคที่แล้วยังมีบ้างเลยในที่สุดเราก็ได้เสียงคำรามใหม่ซึ่งค่อนข้างแตกต่างจากที่คิดพอสมควรนะครับ เพราะปกติ Godzilla เวลาคำรามอ่ะเสียงมันจะมีความแปร่งมันจะมีความ คือจะเรียกว่าไงนะ ขึ้นอยู่กับแต่ยุคอ่ะอย่างของภาคแรกเอยต้นเฮเซเอยมันจะมีความเสียงเข้มแบบ คึมไงแต่พอเป็นยุคโชวะแล้วก็เสียงคำรามที่2ของเฮเซเสียงจะมีความแหลมมากขึ้นแต่น้อยต่อให้จะเป็นแบบเสียงทุ้มหรือเสียงแหลมอ่ะเสียงมันจะเด่นชัดมากหรืออย่างของ MonsterVerse อย่างเงี้ยเสียง unique มากก็จริงแต่เสียงมีความเด่นชัดอยู่เวลามันปล่อยเสียงคำรามออกมาแต่ในเวอร์ชันนี้เนี่ยเสียงคำรามค่อนข้าง subtle นะคือมันไม่ได้แบบ เสียงแบบคำรามกระโชกฮากอะเสียงมันมีความแบบ ผมก็บอกคำศัพท์เสียงไม่ถูกอะ แต่แปลว่าเสียงมันค่อนข้างจะ ไม่ได้อลังการงานสร้างอะไรนะครับแม้กระทั่งเสียงปิดท้ายของ Godzilla ที่แบบ เงี้ย เวอร์ชันนี้เองเสียงมันก็ดูแบบเกือบแทบจะไม่ได้ยินด้วยซ้ำนะ ก็เรียกว่าน่าจะเป็นเสียงคำราม Godzilla ที่ดู subtle สุดแล้วนะครับคือไม่กระโชกโฮกฮากไม่มีความทุ้มหนักแล้วก็ไม่ได้แหลมเป็นเสียงที่เหมือนคลอๆไปได้นะครับก็ต้องรอต่อไปว่าเขาจะเอาเสียงคำรามนี้เนี่ยไปใช้ในสื่ออย่างอื่นได้หรือเปล่านะครับ ก็ประมาณเนาะแล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับดีไซน์ Godzilla เวอร์ชันนี้คิดเห็นยังไงกับ Atomic Breath ของมันเสียงคำรามของมันและคิดว่าการที่เขามาปูตลาดอาเซียนเนี่ยเขาจะมาในรูปแบบไหนก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ